ตอนนี้เรากำลังจะทำมาม่าฮอต มีอะไรมากมีช้อนมีเครื่องปรุง และมีแผ่นความร้อน ดูนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟ ไม่ต้องใช้แก๊ส ไม่ต้องใช้หม้อต้ม ใช้แผ่นความร้อน ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็เอาน้ำเย็นเทเข้าไป
น้ำธรรมดา
ก็น้ำธรรมดาก็ได้น้ำธรรมดาใส่เข้าไปถึงก้นน่น นะ แล้วมันก็จะเกิดความร้อนของน้ำร้อนเอง นะครับรอสักครู่นะ แล้วก็เอามาม่าใส่ได้เลย มันเริ่มเกิดความร้อนแล้วนน เริ่มเกิดความร้อนแล้วโอ้โหเดือดแล้วครับเห็นไหม โอ้โห เดือดฟูแล้ว เห็นไหมมาม่า ไม่ต้องใช้เตา เดือดแล้ว เดือดฟูเลย เนี่ยดูนะดูนะตะกี้เห็นนะ อันนี้ มันจะทันไหมเนี่ยความร้อนนะ ไม่ใช่ความร้อนมันหมดแล้วหรือมันต้องเติมน้ำให้เต็ม เนี่ยดูนะนี่ มาม่ารุ่นใหม่ ไฟแรง พร้อมกับ เขาเรียกว่า แบบนี้นะครับนี่ ร้อนได้ไม่ต้องต้มน้ำร้อนดู แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป แล้วก็เทน้ำเข้าไป น้ำเข้าไป ปั๊บ ข้างล่างเป็นความร้อนนะครับแล้วเราก็จะปิดฝาใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงก่อนนะครับ
อุ๊ย จริงๆคือมันให้ใส่อันนี้ไป
ใส่ไปเลย เสร็จแล้วนี่เขาเรียกว่าแบบนี้นะครับ มาม่าแบบนี้นะนี่
ทำถูกปะวะ
เสร็จแล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวมันก็ร้อน มีคำอธิบายอยู่ที่นี่ นี่ แล้วก็นี่มีคำอธิบาย ครับ ดูนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ 5-10 นาทีนะครับนี่ ถ้วย ร้อน ก็ ประมาณนี้เดี๋ยว5-10 นาทีนะครับรอ เราจะได้กินมาม่า แบบใหม่ไม่ต้องใช้ไฟ เพราะมันมี ที่ทำความร้อนอยู่ข้างล่าง นี่ครับร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน ฮอตคัพ นะครับมาม่ารุ่นใหม่นะครับนี่ มีเครื่องปรุงเดี๋ยวรอสักครู่ อู้ ร้อนนะนี่ข้างล่างร้อนนี่ข้างล่างร้อนนี่ร้อน ร้อนใส่น้ำน้อยไปเปล่า ร้อนแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเอาแค่นี้ก่อนนะรอมันร้อนเดี๋ยวจะดูผลงานอีกทีหนึ่งครับผม